นี่ก็คือสำรับติ
สวัสดีค่ะพวกเราสำรับติงอยู่กับเราในรายการ
สำรับ มื้อนี้
มื้อนี้รีแอค
พี่ผักครับ
พี่อยู่จ้าเอาละจ้าวันนี้จะเราอยู่กับ เอ็ม วี เพลงใหม่ของภูวิน
ภูวิน
เออ คือเป็นศิลปินค่าย Lizer Music
เอาละ
comeback หลังจากหนึ่งปีผ่าน ไม่มีคิวเลยหรอ
คือแม่เกิดใหม่แล้วอะจากวันเกิดเธอ
เออ
เกิดใหม่เกิดใหม่
เกิดใหม่แล้วเวียนว่าย
เออ
และกลับมากับเพลงเท
ออก
หมดหน้าตัก
หน้าตัก
หรือว่า all in เออคือหลังจากวันเกิดเธอหมดไป
all in อืม
เราก็เทเลยค่ะแต่แต่เทหมดหน้าตักแต่เทอะไรก็ไม่รู้หรือจะเทใจ
เรา move on ละ
ให้เธออะไรอย่างนี้หรือเปล่าทำไมวันนี้
เธอคือใคร
ทำไมวันนี้มึงเวอร์จัง
ฮะ
วันนี้มึง react เวอร์
ก็ต้องมี energy หน่อย
อ่าโอเคงั้นไปดูเลยดีกว่านะคะว่าเพลงใหม่ของภูวินเนี่ยจะเป็นยังไง ไปดูจ้า Bangkok Thailand ว้าว
ว้าว
เพลงเร็วเหรอ อุ้ยโล่มาก
เธอทำใจฉันกระวนกระวายแค่เธอสบตา
ตอนแรกนึกว่าล็อบบี้โรงแรม
กัน
เดิน
คาสิโน
อยากมีเธอข้างกายขึ้นมาแบบโดยพลัน
โอ้
มันเสียการควบคุมตัวเองไม่ทันรู้ตัวอีกทีก็ยอมเธอซะแล้ว
ขอโทษนะ สวยเท่ากันเลยเหรอ
เธออยากได้ดวงดาวดวงใดฉันจะเก็บมา รู้ว่าแสงอาทิตย์ที่คอยประดับฟ้า
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ฉันจะคว้ามันมา
มึงทำท่าเดียวกันเลย
For you ทั้งหมดที่มีจะขอยกให้เธอ ยอมเทเธอมาทั้งหน้าตา
นี่ไงไหมเทให้หมดหน้าตัก
ยอมให้เธอมาที่รัก ไม่เคยคิดจะพักก็รักก็รักให้ทำไง
เอาร้องได้เลยยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ยอมให้เธอคนเดียวแค่คนนี้พอเพราะรักแค่เธอคน
ดนตรีมันแบบแมส
ใช่
เดียวเรื่อยไปให้เป็นคนในใจก็ยอมสิ่งนั้นเพราะเป็นเธอ
หล่อมากจริง เอา สวย ด้วย
In for your everything, all in for your everything,
งง
All in for you
all
มึ
in for your
งเลิศ
all in for your everything, yeah.
เฮ้ยนางเอกสวยจัง
ถ้าหากว่าเกมนี้ฉันจะแพ้
สวยจริง
จะแพ้จะแพ้ให้เธอ If I lose then let it be 'cause your love's enough for me, yeah.
โอ้ หนูเอออะตะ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 
ยกให้เธอเป็นคนคนเดียวที่พิเศษใจมันวนๆอย่างนี้เพราะเธอเป็นเหตุ
เวอร์อะ
โอ้ยดีอ่ะ
feel กำลังดีมีเธออย่างนี้จบกันเกมนี้เอาไปเลยหมดทั้งใจดาวดวงใดิฉันจะเก็บมา
น่ารักเก น
รู้ว่าแสงอาทิตย์ที่คอยประดับฟ้าฉันจะคว้ามันมา ก For you ทั้งหมดที่มีจะขอยกให้เธอ ยอมเทเธอหมดทั้งหน้าตักยอมให้เพราะเธอเป็นที่รัก ไม่เคยคิดจะพักก็รักก็รักให้ทำไง ยอมให้เธอคนเดียวแค่คนนี้พอขอรักแค่เธอคนเดียวเรื่อยไปให้เป็นคนในใจก็ยอมสิ่งนั้นเพราะเป็นเธอ Oh, All in for your everything, all in for your everything, all in for your everything,
อุ้ย อุ้ย
all in for your everything.
อุ้ยเป็นโจรเหรอคะหนู
All in
เอ้ยเอ้ยเออนี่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 ปกป้องปกป้อง
ปัง
ยอมเทเธอหมดทั้งหน้าตักยอมให้เพราะเธอเป็นที่รัก
หน้าเบี้ยวเลยกู
ไม่เคยคิดจะพักก็รักก็รักให้ทำไง
ลูกฉันเท่มาก
ให้เธอคนเดียวแค่คนนี้พอขอรักแค่เธอคนเดียวเรื่อยไปให้เป็นคนในใจก็ยอมสิ่งนั้นเพราะเป็นเธอ
แว้นไปเลยลูก
โอ้โหสวยมากเลย
For you everything, all in for you everything, all in
จริง อ่า
น้องฟอนต์เหรอ
everything, all in for you
น้องน่าคุ้นมากเลยอะ
yeah.
น้องฟอนต์ น้องฟอนต์
ไอ้ นี่ปะ
เอาละจ้ะ หล่อมากอย่างแรก
หล่อมากจริง
หล่อสักพักแป๊บนึงสวยสวยสวยหล่อหล่อและสวยสวยหล่ออีกที
เออ
หล่อหล่อสวยสวย แล้ว เอ็มวี
แม่
น่ารักมา
ใช
ก แล้วเนื้อ่เพลงน่ารักมากฉันชอบท่อนฮุก่มาก
ใช
แบบอยากจะดาวดวงใดฉันก็จะเก็บมา
ก็แล้ว เออ
ก็คือแบบว่ามีอะไรก็ให้เธอหมดเทหมดหน้าตักเทใจเททุกอย่างเทให้หมด
ข้างรักมากจริง อืม
ข้างรักจ้ะเป็นเพลงข้างรัก
จริงแล้วเหมือนแบบว่าตั้งเป้าหมายมาตั้งแต่แรกว่า มีอะไรก็จะให้หมด
เออก็คือแบบว่าน้องภูวินมากับเพลงเร็ว
ใช
วันเออเพลงแรกเดบิวต์มากับเพลงช้าวันเกิดเธอแบบเศร้าๆซึ้งๆ
่ อืม เออ
เพลงนี้มาแบบข้างรักข้างใจ
เพลงไงกันเลย
เออแล้วเหมือนแบบว่าฉันแอบเห็นว่าเหมือนน้องทวีตว่ามาเต้นกันเถอะแสดงว่ามีท่าเต้น
น่าจะมี challenge
เดี๋ยวหนูแม่ไปทำลูก แต่ไม่รู้เต้นยังไงเดี๋ยวไปดูก่อนโอ้แต่ว่านางเอกน้องนางเอกน่ารักมากเลยอะน้องชื่อ
แต่น่ารักมาก
น้องชื่ออะไรนะเมื่อกี้น้องฟอนต์อะ
ฟอนต์
น้องฟอนต์ทุกคนน้องฟอนต์พี่คุ้นมากเลยอะ ทุกคนพิมพ์
เหมือนเคยเห็น
พิมพ์เขาเล่นซีรีส์ไหมหรืออะไร
ละครหรือ หรือหนังอ่ะ
เออแต่น่าคุ้นมากน้องฟอนต์น้องฟอนต์
จริง
แต่ว่าสวยค่ะ
สวย
สวยเลยมีเสน่ห์
สุด
ฉันชอบตาน้องมากตาสวยมาก
ๆจริงเขามีเสน่ห์มากเลยอ่ะ
เออซึ้งมากคือเลิศทำถึง
โซะ
แต่ว่าแบบว่าตัว เอ็ม วี อ่ะฉันชอบมากเลยอ่ะแบบว่าเป็น feel คาสิโน
อ่า
แบบเป็น feel แบบว่าเป็นการพนันพใจ
อ่า
เป็นการแบบว่า มันเป็นการเดิมพันอ่ะ
อ่า
เออมันเป็นการเดิมพันกับเธอฉันมีเท่าไหร่ฉันก็เทให้หมดเลยจ้า
อืมคือเทหมดหน้าตักมันก็เป็นศัพท์หนึ่งของเวลาเข้าคาสิโน่ว่า
ใช ก็คือแบบว่า
มีกี่คอยมีเท่าไหร่ก็
โกยหมด เออลงหมดลงหมดเดิมเดิมพันทั้งหมดอะไรอย่างนี้
ลงหมดเลย คือก็แล้วแต่เธอเลยว่าจะ
ก็คือเดิมพันทั้งหมดนี้จะได้ใจเธอหรือเปล่าอ้าว ไม่ต้องเดิมพันก็ได้แล้วมั้ง
ใช่แน่นอนอยู่แล้วชอบที่แบบว่าน่าจะทราบอยู่แล้วว่าน้องเป็นใครแต่ก็ยัง
อ่าใช่
all in ให้เธอ
เออ feel แบบน้องเป็นน้องเป็นโจร
เออ
แต่โจรขโมยใจหรือเปล่าอ้าว
เออ
เมื่อกี้กูหน้าเบี้ยวเลย
จริงเขินมากเฮ้ยตอนขับมอไซค์เท่มากเลยอ่ะ
อีช็อตนั้นอะ และ ลูกฉันโคตรจะโอ้โหมาแมน and handsome อย่างนี้แหละมามามา
คือเขา คือเข้าใจว่าบิ๊กไบค์กับภูวิน แล้วมีสาวขี่ซ้อนท้ายกอดเอวอ้าวตาย
น่า รักมาก
ก็นั่นแหละ
เออ
ดูโตเป็นหนุ่มมากเลยครับ
แต่โตแล้วโตแล้ว
ใช
ลูกฉัน่โตแล้วล่ะโตกันหมดแล้วล่ะตั้งแต่นั้นนนละโตแล้วโตโตโต
ยังไงก็ไปเล่น challenge กันเยอะๆนะจ๊ะ
ใช่คือก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับเพลงเทหมดหน้าตัก All In นะคะ
อย่า
เออไปดูตัว เอ็ม วี ด้วยนะคะปั่นวิวกันได้เพราะว่าตัว เอ็ม วี น่ารักมากจริง
ใช่น้องภูวินกับเพลงเร็วว่ะแล้วก็แบบ
แล้วแบบมันดูแบบจุกจิกกุ๊กกิ๊กเด่นตุกติ๊กตุกติ๊กอย่างเงี้ยน่ารักอ่ะ
เอ็ม วี แบบ โตมากเอ้ย นิดนึงอีตออีที่เขาใช้น่าจะแบบคริสตัล
อะไร
ที่ทำให้แบบว่าหน้าภูวินชัดๆแล้วก็เป็น
อันนั้นน่าดีมากเลย
หล่อมาก
ฉันชอบมากเหรียญอะเหรียญคาสิโนมันเป็นเขียนว่า
อ่า
all in
อ่า
เออแบบ ก็คือแบบเดิมพันกับทั้งหมดที่มีเออก็จะรักก็ฝากไปด้วยนะคะสำหรับเพลงเทหมดหน้าตัก
เออ
all in นะคะเป็น
อย่า
ซิงเกิลใหม่ของภูวินนะคะ comeback กลับมาพร้อมกับเพลงเร็วสุดน่ารักนะคะนางเอก เอ็ม วี ก็สวยตัวภูวินก็สวยก็หล่อก็เหมาะเหมาไปหมดหมดทุกโพ
อย่า จริง
เออก็ดูกันได้นะคะเพลงนี้นะคะที่ Riser Music
ใช่จ้า
เออก็ฝากไว้ด้วยนะคะวันนี้พวกเราไปก่อนนะคะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ไลค์แชร์ subscribe
subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเมื่อหน้าสำหรับติ่งจรมาเสิร์ฟก็ติดตามชมวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
กระดิ่ง